จวกยับตากข้าวบนถนนวางไม้ตะปูกันขอบ แบบนี้ก็ได้หรอ กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งสำหรับเรื่องการตากข้าวเปลือกบนถนน ขณะนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว เพราะการตากข้าวบนถนนที่ใช้สัญจรนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนอกจากนี้ยังทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุต่อการใช้รถใช้ถนนอีกด้วย โดยที่ผ่านมามีชาวนาออกมาโต้ว่าขอให้ทุกคนเห็นใจชาวนาบ้างเพราะตากแค่ปีละครั้ง และไม่มีพื้นที่กว้างพอให้ตาก จึงนำมาตากบนถนนทั้งนี้ยังพบว่ามีรถชนกองข้าวล้ม คนขี่ได้รับบาดเจ็บแล้วล่าสุดทางเพจ Rescue in Love โพสต์ภาพกองข้าวที่ตากบนถนนกินเลนรถไปหนึ่งเลน พร้อมกับมีท่อนไม้ฝังตะปูมาวางเป็นแนวยาง กันอยู่บริเวณขอบของกองข้าว เมื่อโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องราวดังกล่าวเป็นจำนวนมาก ว่าไม่ควรนำไม้ที่มีตะปูมาวางกันแบบนี้ เพราะหากรถวิ่งไปเหยียบจะสร้างความเสียหายให้กับเขานั่นเองล่ะค่ะ